วันนี้ แพะตัวดี พาเขามาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ยังไม่เคยมาเนาะ โอ้ยข้ามฝั่งมานี่เลยต้องปีนต้องลอดมุดรั้วมาเลย ไม่รู้บุกรุกพื้นที่เขาหรือเปล่าเนาะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับ พอดีแพะมันมาเลยไม่รู้จะทำยังไง โอ้ ดู มาบุกพื้นที่เขาเลยเนี่ยแต่หญ้าเขียวดีจังเลย สงสัยจะไม่ค่อยไม่มีใครมากินเนาะไม่มีแพะหรือไม่มีอะไรมากิน ต้องขออนุญาตแล้วครับ สงสัย บุกรุกหน่อยเด้อเจ้าของที่เอ่ย โอ้โหมันมาซะ พุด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 ไล่ไม่ทันเลย ตาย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 สุดจริง ไอ้แก๊งนี้ สวัสดีครับวันนี้วันที่6พฤษภา พุทธศักราช2567ท้องฟ้าครึ้มๆครับปกติช่วงบ่ายนี้จะร้อนเนาะ นี่ครึ้มมาพักใหญ่แล้ว ภาวนาอยู่ครับว่าให้ตกเถอะ เพราะว่ามันจะหมดแล้วเนาะ ตั้งแต่วันที่3 4 5วันที่6ก็ลุ้นอยู่วันนี้วันลุ้นแล้ว ไม่ตกวันนี้ก็คงจะรออีกลูกหนึ่งมั้ง <laughs> โอ้ย รอนานเหลือเกิน กินดีครับวันนี้อากาศดี ท้องฟ้ามีเมฆ หนา ไม่มีแสงทะลุมาได้ถือว่าหนาเลยวันนี้ แต่ ยังไม่มีเสียงฟ้าร้องเสียงฝนเสียงอะไรเลย รออยู่รออยู่ เลี้ยงแบบนี้ครับต้นทุนต่ำๆรอฟ้ารอฝน <laughs> โอ้รอจริงๆ แพะจอมวิ่ง วิ่งมาถึงลานกว้างและจากใกล้ๆฟาร์มเนาะ ประมาณสัก200 เมตรได้ โอ้โหสบายแล้ววันนี้หญ้าดีครับมันมีหญ้าที่ขึ้น หลังฝนตกนี้โอ้โหหญ้าขึ้นสวยอะ เขียว แล้วเขาก็ก้มหน้าก้มตากิน ไม่วิ่งไปไหนเนาะ <laughs> พอกินเสร็จโอ้โหดูดิ <laughs> ปกติแล้วจะวิ่งซ้ายวิ่งขวามันไม่มีหญ้าให้กิน วันนี้หญ้ามันไม่น่าเชื่อเนาะ ตกวันที่2เมื่อวานนี้โอ้โหหญ้าพุ่งแบบ พอเมื่อวานนี้ปล่อยมันปล่อยไม่ได้ครับเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็ยังปล่อยไม่ได้เพราะยังชื้นอยู่มาดู ข้อสำคัญก็คือ1ตอนเช้า น้ำค้างหรือน้ำฝนเปียกหญ้าไม่ปล่อย ท้องโอกาสเสียมีสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราก็ปล่อยบ่ายๆอย่างเงี้ยช่วงบ่ายๆที่หญ้าแห้งๆอย่างเงี้ยดี แต่ถ้าเกิดปล่อยเที่ยงๆมันร้อนเกินไปก็ไม่ดี แพะมันกินแป๊บเดียวมันก็เข้าคอก ปกติผมจะปล่อยบ่าย3 โมงเย็นวันนี้รู้สึกครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เดี๋ยวดูถ่ายฝน แต่มันมืดมาแล้ว มันมืดมาแล้ว ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย ก็เลยเอามาสักชั่วโมงนึงก็ยังดี พอฝนตกปุ๊บจะได้เข้าคอกง่ายๆ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ หญ้าหายากมากเลย เมื่อเช้านี้ก็ได้กระถินกับหญ้าเนเปีย 2 กระมังใหญ่ๆพออิ่มตุนท้องได้หน่อย อาหารต้นทุนต่ำประมาณนี้ครับที่เลี้ยงกันง่ายๆเลย ลดต้นทุนให้ได้ ช่วงฝนตกต้องชิงปล่อยก่อนที่ฝนจะตก พอฝนตกรีบเอาเข้าคอก เนี่ยวิถีคนเลี้ยงแพะครับเนาะเกษตรกรแบบพอเพียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ศรีสุภาฟาร์ม ฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี 3 โมงเย็น 15 นาฬิกา 10 นาทีก็ได้เวลาปล่อยแพะ เพราะว่าวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะไม่ได้ปล่อยเขาตอนเย็น หิวสนั่นหวั่นไหวตอนเช้าก็ไม่กล้าปล่อย เนื่องจากพื้นดินมันเปียก หญ้าก็ยังเปียกอยู่ ก็เลยไปโคกหนองนาไปใส่ปุ๋ยไปให้อาหารปลา พอกลับมาสักพักหนึ่งกินข้าวกินปลาเสร็จ แพะมันร้อง <laughs> ร้องสนั่นหวั่นไหวเลย จำเป็นจะต้องปล่อยแล้วครับเนาะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 แพะกินหญ้าดี โอ้หญ้าหลังจากฝนตกไปหญ้างาม ขึ้นเขียวอย่างเงี้ยเขากินนาน ไม่มีหญ้านี้เขาจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจนไม่มีหญ้าและแห้งก็เป็น มาม่าเนาะ แต่วันนี้ไม่ใช่มาม่านะครับ วันนี้เป็น หญ้าสดจริงๆ เดี๋ยวจะถ่ายทำต่อไปเนื่องไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่กินตรงนี้แล้วจะไปไหนต่อ มันก็มีหลากหลายที่เนาะก็จะไปแพนปูนบ้าง ไปด้านทุ่งกว้างใหญ่ๆบ้างโอ้ ประมาณสักวันหนึ่งเดินประมาณสัก 4-5 กิโลได้ เดินไปเดินมา เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ